สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Epson L นะครับผม6190นะครับลูกค้าแจ้งมาปริ้นเป็นเส้นนะครับผมปริ้นภาพก็เป็นเส้นปริ้นตัวหนังสือก็ขาดนะครับเบื้องต้นเราจะมา print test ดูก่อนนะครับว่า หัวพิมพ์มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผมก็โดยการสั่งเช็คนะครับหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับหรือผ่านตัวเครื่องก็ได้นะแต่ตอนนี้ผมจะสั่งผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับตัวเครื่องยกขึ้นได้นะครับ หัวพิมพ์มีปัญหานะครับหมึกไม่ออกหัวตันนะครับผม นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับผมให้เราเดี๋ยวผมจะ เช็คนะครับหมึกในตัวตลับก่อนนะครับว่ามีน้ำหมึกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราดันตรงนี้นะครับ เฟืองเนี่ย เฟืองอันสุดท้ายนะครับ ดันเข้ามาหาตัวเราอย่างนี้นะครับพอดันเข้ามาปุ๊บเนี่ยไอตัวล็อกตลับตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะคลายล็อกนะครับตรงนี้เราจะสามารถขยับตลับออกมาได้แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะถอดนะครับตัว ฝาครอบนะครับ หมึกในตลับมีนะครับ มีครบทุกสีนะครับ เหลืองก็มีนะครับแต่สีที่มีปัญหาก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีดำนะครับที่มีปัญหานะ น้ำเงินกับดำนะครับ ผมก็จะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับแช่ทิ้งไว้นะครับ เหลืองก็ไม่ค่อยดีนะครับถามว่าผมรู้ได้ไงว่าเหลืองไม่ค่อยดีสังเกตมันมีฟองนะครับหมึกมันวิ่งย้อนกลับนะครับหมึกมันวิ่งย้อนกลับแสดงว่า ไอตัวเหลืองเนี่ยตลับมันมีปัญหานะครับผมทำให้หมึกมันวิ่งย้อนนะครับ ดูดหมึกให้เข้าในตลับก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะดูดให้ เขาตลับทุกสีเลยนะครับ แล้วก็เปิดจุกขึ้นแล้วปิดลงไปนะครับเพื่อที่จะไล่อากาศนะครับผม แต่ตรงนี้สีที่มีปัญหานะครับเบื้องต้นเราจะล้างก่อนก็คือสีน้ำเงินกับสีดำนะครับ ผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้เลยนะครับ นี่ก็เป็นน้ำยาล้างหัวพิมพ์ของทางร้านนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะ ผมจะใช้สลิงแบบนี้นะครับเนี่ยเราก็แช่ เสียบลงไปเลยนะครับแล้วก็ดันนิดนึงนะครับ พอมันลงหัวพิมพ์นะครับแล้วก็ทิ้งไว้อย่าดันแรงนะครับเดี๋ยวหัวทะลุ ส่วนสีน้ำเงินที่มีปัญหานะครับหัวที่2นะครับผมก็จะเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผมจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ สังเกตไหมฮะเนี่ยสีเหลืองเนี่ยผมบอกที่ว่ามีปัญหาไหมฮะ เมื่อกี้เราดูดหมึกมาเต็มแล้วนะครับ อากาศมันดูดกลับเห็นไหมทำให้หัวไม่ออกปกติมันต้องเต็มนะเห็นไหมสีอื่นเต็มนะครับแต่สีเหลืองมีปัญหาอันนี้ต้องเปลี่ยนไม่งั้นใช้ไปใช้ไปใช้มาเหลืองจะหายไปเรื่อยหายไปเรื่อยแล้วทำให้สีเหลืองไม่ออกนะครับ ตัวนี้มันเป็น damper เฉพาะด้วยเดี๋ยวผมลองหา ตัว damper เทียบเท่ามาใช้ดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น damper ของทางร้านนะครับอันนี้เป็นน้ำยานะครับผมใช้น้ำยาแช่ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะถอด ตัวของลูกค้าออกก่อนนะครับนี่นะครับที่มีปัญหานะ จะลองเสียบ ของที่ร้านเข้าไปดูนะครับแล้วก็จะดูด จากนั้นก็ เปิดจุก นี้ขึ้นแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็ถอดออกนะครับแล้วดูนะครับว่าหมึกจะวิ่งย้อนไหมนะครับ เมื่อกี้เราดูดของลูกค้าใช่ไหมฮะดูดเสร็จหมึกเต็มตลับแล้วมันหายไปหมดเลยนะครับ แบบนี้ครับทำให้หัวพิมพ์มันมีปัญหานะครับ หลังจากที่ผมแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้นะครับอันนี้ก็30นาทีแล้วนะครับเราก็จะดันน้ำยาลงไปให้หมดเลยนะครับ อย่าดูดขึ้นนะครับเราดันลงไปเบาๆนะครับ เกรงมือไว้ด้วยนะครับอย่าให้น้ำยามันล้นขึ้นมานะครับถ้าน้ำยามันล้น ขึ้นมาบนพวกนี่ฮะ เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนถ้าน้ำยามันล้นพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไหลลงไปโดนสายแพรด้านข้างนะครับเดี๋ยวหัวพิมพ์จะช็อตนะครับ เกรงไว้นะครับเห็นไหมน้ำยามันจะไม่ซึมออกมานะครับถ้าเราไม่เกรงไว้เดี๋ยวน้ำยานะครับมันจะล้น นี่ครับจากนั้นผมก็จะใส่ตัว ตลับเข้าไปคืนนะครับ ดูสีที่เราสีเหลืองเมื่อกี้เห็นไหมครับ เนี่ยไม่ย้อนแล้วนะครับเมื่อกี้ตลับของลูกค้ามีปัญหานะครับ ดูสีอื่นด้วยนะครับสีอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับ ครับ จากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องนะครับแล้วก็สั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งรอบแล้วก็มา test กันดูว่า ตัว น้ำหมึกนะครับผมจะออกหรือเปล่านะครับหรือจะมีปัญหาหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็สั่งล้างหัวพิมพ์นะครับ จากนั้นก็รอนะครับประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับให้เครื่องนะครับทำการชาร์จน้ำหมึกลงหัวพิมพ์นะครับมาดูกันนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะใช้งานได้ดีขึ้นไหมนะครับจากที่ มันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตลับของลูกค้าที่มันเสียนะครับ เครื่องนะครับพอผมสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับแล้วหมึกมันไม่ดูดไปนะครับผมก็เลยใช้ตัวน้ำยานะครับ น้ำยาล้างหัวพิมพ์เรานี่นะครับ เอาฉีดลงไปในชุดปั๊มนะครับ ชุดปั๊มแบบนี้เมื่อกี้ผมทำการดูดใช้สลิงดูดนะครับมันไม่ออกนะครับก็เลยผมก็เลยได้แกะตัวปั๊มออกมานะครับอันนี้คือตัวรีดน้ำหมึกนะครับมันจะประกบอยู่ในลักษณะ เนี่ยเขาเรียกตัวรีดหมึกนะครับผม เนี่ยมันจะประกบอยู่ในลักษณะนี้ผมได้ถอดออกมานะครับถอดออกมาแล้วลองดูดดูนะครับมันดูดหมึกไปนะครับอาการนี้นะครับหัวพิมพ์มันไม่ได้มีปัญหาแต่ไม่มีปัญหาตรงปั๊มอันนี้เกิดขึ้นได้ในเรื่องของ Epson ทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยึด ตัว น็อตคืนแล้วจะลองดูดดูอีกทีหนึ่งดูนะครับว่า มันจะดูดน้ำหมึกไปได้ไหมนะครับ อาการพวกนี้มันจะเกิดขึ้นก็คือเวลาเราปริ้นไปอะครับเราล้างหัวพิมพ์มันออกแต่เราใช้ไปสักพักหมึกมันไม่ออกนะครับหมึกมันเริ่มหายไปเรื่อยเริ่มหายไปเรื่อยนะครับผม ตรงที่รีดหมึกตรงนี้สำคัญนะครับมันเพราะมันจะมีเฟืองรีดสายหมึกทิ้งนะครับที่ต่อออกจากตัวเครื่องนะ พวก L3110 3150 พวกนี้นะครับลองแกะดูนะครับตัวรีดหมึกจะอยู่ตรงปั๊มนะครับด้านข้างของตัวเครื่องนะครับแกะออกดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูดน้ำหมึกดูใหม่นะครับสังเกตอันนี้ผมเทน้ำยาใส่มันจะมีน้ำยาอยู่ในหัวพิมพ์นะครับ ผมจะลองดูดดูนะครับว่า มันจะดูดน้ำยาไปไหมนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันดูดไม่ไป เนี่ยฮะ มันดูดไม่ไปนะครับ ตรงนี้ยังเหลือเหมือนเดิมนะครับมันดูดไม่ไปเราก็เลย ต้องมาจัดตรงนี้ใหม่นะ ต้องมาจัดตัว ที่รีดหมึกใหม่นะครับ มันอาจจะไปกดทับสายปกติถ้าดูดมันจะมานะครับสังเกตน้ำยาตรงหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับ เนี่ยพอเราดูดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะดูดได้นะครับพอเราถอดออกมาเนี่ยเราต้องดูนะครับเดี๋ยวผมจะ ถอดออกมาแล้วก็จัดสายใหม่นะครับในสายพวกนี้นะ ตัวรีดน้ำหมึกนะครับ ใครที่แบบมีปัญหาก็ส่วนมากก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่มีปัญหานะ แบบปริ้นไปดีๆแล้วหมึกไม่ค่อยออกนะครับหมึกขาดอย่างเงี้ยฮะ เราจะแก้จนถ้ามันสามารถดูดใช้สลิงดูดน้ำยาได้นะครับ ผมจะเอาน้ำยานะครับใส่อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นจะลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับหลังจากที่เราแกะ ตัว รีดหมึกนะครับออกมานะครับแล้วก็จัดสายใหม่ที่อยู่ข้างในขดตัวนี้นะครับจัดสายใหม่ เรามาดูกันนะครับหลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์อันนี้ผมจะยังไม่ให้มันทิ้งในกล่องนะครับแต่เราต้องใส่รุ่นนี้เราต้องใส่กล่องซับหมึกเข้าไปนะครับไม่งั้นเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ แต่ตรงนี้เราใส่กล่องเข้าไปปุ๊บตัวนี้สายผมจะต่อข้างนอกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันทิ้งในตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองสั่งล้างหัวพิมพ์ดูนะครับเห็นไหมครับน้ำหมึกออกมาแล้วนะครับจากที่มันไม่ออกนะครับเพราะว่าตัวรีดหมึกถ้ามันใช้งานไม่ได้นะครับมันก็ทำให้ตัวปั๊มตัวนี้ครับที่ประกบตัวหัวพิมพ์เนี่ย เวลามันดูดหมึกมันดูดไม่ได้พอมันดูดหมึกไม่ได้มันก็ทำให้หมึกไม่ออกนะครับเพราะมันไม่สามารถดูดผ่านตัว กล่องรีดหมึกเนี่ยมาทิ้งข้างหลังได้นะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับ เราอย่าสั่งล้างหัวพิมพ์เยอะมากนะครับถ้าเราสั่งเยอะมากไอตัวฝ้าซับหมึกเต็มนะครับเราต้องเปลี่ยนกล่องตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวรอให้เครื่องล้างเสร็จเดี๋ยวก็ผมก็จะใส่ตัวนี้คืนเข้าไปในตัว เครื่องนะครับ จากนั้นก็จะประกอบเครื่องแล้วก็ลองสั่งปริ้นดูนะครับ จากที่เราซ่อมตัว รีดน้ำหมึกแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ดึงกระดาษด้วยนะครับ ลูกค้าน่าจะรู้ว่ามันไม่ค่อยดึงกระดาษด้วยนะครับ ผมก็เลยซ่อมชุดฟีดไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะพอไหวไหมนะครับ ผมเพราะว่า มันก็หลายอาการนะครับ ตัวเครื่องนะฮะเครื่องนี้นะ หมึกไม่ออก ปั๊มมีปัญหา เครื่องไม่ดึงกระดาษ หลายอาการนะฮะ ต้องดูก่อนว่ามันจะ พอแก้ไขอะไรได้ไหมนะครับผมพอที่จะใช้งานได้ไหมนะครับ ครับหลังจากที่เราประกอบเครื่องเข้าหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาลองปริ้นดูนะครับ ชุดฟีดซ่อมไปแล้วนะครับ ผม มาดูกันว่ามันจะดึงกระดาษไหมนะครับ ผมหรือมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับ ดูว่าจะปริ้นเป็นเส้นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ผม การดึงกระดาษนะครับ หลังจากที่เราซ่อมไปแล้วนะครับ ผม นี่นะครับดึงกระดาษไม่ติดขัดนะครับปริ้นตัวหนังสือออกมาไม่ขาดนะครับผมตัวหนังสือออกมา 100% นะ เดี๋ยวลองปริ้นตัวรูปภาพดูนะครับ อาการของเครื่องนี้ก็คือนะครับมาก็คือหนึ่งหมึก มันขาดนะครับเนื่องจากตัวรีดหมึกมีปัญหาหัวพิมพ์ตันนะครับตัวดึงกระดาษไม่ดึงกระดาษนะครับพวกอาการพวกนี้ก็จะเป็นอาการแก้ไขให้นะครับผมเพราะลูกค้าพิมพ์ไปเยอะเหมือนกันนะครับ 30,000 กว่าแผ่นนะ อาการเครื่องปริ้น หลักๆมันก็ต้องเข้าใจหลักการทำงานของเครื่องนะครับเวลาเราจะซ่อมนะว่าเครื่อง รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับหลักการทำงานเขาทำงานแบบไหนนะครับแล้วก็ปริ้นเนี่ยมันปริ้นแบบไหนนะครับใช้งานแบบไหนนะครับเวลาซ่อมมันจะได้รู้อาการนะเพราะบางทีหมึกไม่ออกมันไม่ใช่หมายความว่าเป็นแค่หัวพิมพ์ตันอย่างเดียวนะครับมันเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นชุดปั๊มตัว damper อันนี้เสียด้วยนะครับของลูกค้านะ เหมือนต้นคลิปที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ยกเลิกแล้วกัน นะครับสีก็ออกมาปกตินะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวโทรแจ้งลูกค้านะครับผม ใครมีปัญหาก็ลองทำตามดูนะครับ ทุกขั้นตอนต้องระวังหน่อยนะครับเพราะเครื่องพวกนี้มันแพงนะครับผิดพลาดตรงไหนมามันจะไม่คุ้มนะครับ ถ้าไม่สะดวกหรือไม่กล้าทำก็ส่งให้พี่ๆช่างเขาจัดการให้นะครับ